แจ็คจะไปซื้อถังออกซิเจนแล้วก็จะไปมอบให้ผู้ป่วยที่กำลังติดโควิดที่ดูแลตัวเองไม่ได้
หัวใจร้อยห้าสิบกว่าคือเหนื่อยครับ
ร่างกายต้องการออกซิเจน
เอาทีมพยาบาลด่วนเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับผมเอาเฮ้ย ลืมไปอ่ะ วันนี้เราจะมาเป็นคนดีอะครับขอโทษด้วยนะครับสวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮเนื่องด้วยจากวันที่สิบเนี่ยเป็นวันเกิดของแจ็คแปปโฮแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของผมด้วยผมก็เลยมีภารกิจที่จะปรับปรุงตัวเองจะทำให้ตัวเองเป็นคนที่นิสัยดีแล้วก็ทำอะไรเพื่อสังคมบ้างนะครับวันนี้ผมจะไม่เป็นแจ็คแปปโฮคนเดิมแล้วผมจะเป็นแจ็คแปปโฮคนใหม่หรือว่าเรียก new แจ็คแปปโฮและเมียก็ต้องชอบแน่ๆเลยอะทุกคนที่ผมกลายเป็นคนดีแล้วอะครับเย้ แจ็คแปปโฮจะเป็นคนดีส้วมตันครับป๊าป๊าจะเป็นคนดีแล้วนะ
ตอแหล
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ร้านทิพวรรณแก๊สสโตร์แจ็คจะไปซื้อถังออกซิเจนแล้วก็จะไปมอบให้ผู้ป่วยที่กำลังติดโควิดที่ดูแลตัวเองไม่ได้ที่ไม่มีกำลังทรัพย์ในการซื้อถังแก๊สไปกับศรีภรรยาของผมสุดที่รัก เดี๋ยวเราไปดูนะครับวันนี้ ภารกิจจะเป็นยังไงเย้ ช่วยให้กำลังใจแจ็คแปปโฮด้วยนะครับที่รัก คิดยังไงครับ กับการที่แจ็ค ได้เป็นคนดี
กลับไปเป็นเหมือนเดิมเถอะ
ทำไมอ่ะ
ขัดหูขัดตาอะน่าโดนกระทืบมากกว่าเดิมอีก
เราอคติหรือเปล่า
แม่อคติ
ที่รักเราต้องเป็นคนดีแจ็คว่าแจ็คจะซื้อสิบถังนะพอวันเกิดแจ็ควันที่สิบบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่แจ็คทำไมซื้อน้อยจังตังพี่แจ็คพี่ไม่ได้ไปขอตังใครมาแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับเสื้อแป๊บโฮสกินโง่ๆและนั่นหนึ่งในรายได้ที่เราเอามาร่วมทำบุญถังแก๊สในครั้งนี้ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนเสื้อแจ็คแปปโฮสำหรับใครที่ไม่ได้ใน YouTube เดี๋ยวรอรอบหน้านะครับเดี๋ยวแจ็คแปปโฮจะทำมาใหม่ แล้วก็จะเอาเงินมาทำบุญเป็นยังไงล่ะครับทุกคนเหมือนพิมรี่พายไหมครับแต่หน้าตาหล่อกว่าครับ
อะไร
โอเคครับเดี๋ยวแจ็คแปปโฮจะเป็นเปลี่ยนเป็นสายไลฟ์สดเอาตังมาจากที่ขายของเป็นกำไรแล้วก็มาช่วยคนเป็นไงครับดีไหมครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แจ็คแปปโฮนะครับใกล้จะถึงร้านออกซิเจนแล้วนะครับทิพวรรณออกซิเจนสโตร์เดี๋ยวเราจะลงไปซื้อ เราเป็นคนดียี่สิบสี่ชั่วโมงเย้ดีใจจังเลยที่ได้เป็นคนดีแล้ว เหมือนจะขัดใจหมากูยังไงก็ไม่รู้เนาะการเป็นคนดีเนี่ย ตอนนี้เราถึงร้านแก๊สแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปถามเขาดู ไปกันเลย เย้
ว่าไงคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีผมติดต่อเรื่องถังแก๊สออกซิเจนไว้อะครับ
ค่ะ
เราได้ถังแบบไหนบ้างครับ พร้อมใช้งาน
ตัวอย่างก็คือแบบนี้
ชุดนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ผมขอซื้อประมาณสิบถังนะครับ
ได้ค่ะ
จัดมาให้หน่อยครับ ชุดนี้เลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ผมจะไปช่วยกู้ภัยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เย้ เราสั่งแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เรารอน้องเขาจัดเตรียมของนะครับ แล้วเราก็จะเอาของทั้งหมดไปส่งให้กับทีมงานกู้ภัย เอาไปช่วยคนที่กำลังประสบปัญหาโควิดที่ไม่มีเงินซื้อนะครับ ภรรยาของผมโอนเงินหรือยังครับ
โอนแล้วค่ะ
โอนตังแล้วครับ เอาบัญชีมาดูหน่อยครับ นี่ครับ เราโอนตังไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เงินนี้เราก็ได้มาจากการขายเสื้อนะครับ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนเสื้อแจ็คแปปโฮนะครับ ขอให้บุญไปช่วยทุกคนด้วยนะครับ เย้เดี๋ยวเราจะขนขึ้นรถกันเลยนะครับบาย
เท่าไหร่แล้วสิบแล้ว
เย้ ตอนนี้เราขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคน มีคนคอยให้กำลังใจเราด้วย เย้ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นแจ็คแปปโฮจะมาอธิบายก่อนว่าทำไมแจ็คแปปโฮไม่ได้ซื้อถังใหญ่ทำไมแจ็คแปปโฮถึงซื้อถังเล็ก เพราะว่าในการช่วยเหลือคนเนี่ยเขาจะสะพายหลังขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปกู้ชีพคนที่กำลังเข้าสู่สภาวะฉุกเฉิน โดยการสะพายเนี่ยเข้าหลังแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปช่วยผู้คน ถ้าเราซื้อถังใหญ่ไป มันจะเอาใส่มอเตอร์ไซค์ไปได้ยังไงล่ะครับ มันใส่ไม่ได้ คิดสิครับสมอง โอ้โห คลิปแจ็คแปปโฮก็มีสาระเหมือนกันนะเนี่ย เย้ ตอนนี้เราขนของขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งั้นเราเดินทางไปมอบให้เขากันเลยดีกว่า ตัวเองทำอะไร
ทดสอบจิตใจ
คนนั่งสมาธิอยู่อย่ามากวน
เขาเรียกทดสอบจิตใจไงอ่ะเริ่ม
เขาไม่อยากทดสอบแล้วเขาว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่
เริ่ม
<laughs> ว่าแต่เขาติดต่อได้หรือยังนะคนที่เรากำลังจะเอาของไปให้เขา สวัสดีครับ ตอนนี้พี่อยู่ไหนแล้วครับ
ของผมอยู่ห่างจากจุดหมายประมาณสิบห้านาทีถึงครับแจ็คอยู่ไหนแล้วครับ
อ่าผมอีกประมาณยี่สิบเจ็ดนาทีถึงครับ
ยี่สิบเจ็ดได้เลยครับผมเดี๋ยวรอให้ครับ
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันที่นู่นเลยนะครับ โทรไปรับด้วยนะครับ พยายามทำตัวสายว่างๆไว้นะครับ
สายว่างๆครับเดี๋ยวจะรีบแว้นไปเลยครับ
ครับผมระวังอันตรายนะครับ พี่ไม่ต้องรีบขับรถนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ผมจะวางแล้วนะครับ ครับ เนี่ยผมจะเริ่มกดวางแล้วนะครับ พี่ใครจะวางแล้วครับ พี่นี่นิ้วชี้ผมกำลังจะกดปุ่มแดงแล้วครับ พี่ครับดูแลตัวเองนะพี่นะ ครับ ครับครับอย่าลืมรัดเข็มขัดนิรภัยนะพี่นะดูแลตัวเอา
เอาที ไอ้เหี้ยจะได้วางไหม
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปตลาดปัทมวิกรนะครับผม
เออไม่ใช่
ตลาดอะไรครับ
ตลาดปัตติเยเอาปัตติเทเทนะ
ติปัตติยาอปติโถโถเถติโถติเถติโถถึงถึงถึงถังอ่ะแหมบ้าไปแล้วครับ คือต้องมีสตินะครับอย่าให้จิตหลุดโอเคเราเดินทางกันเลย let's go
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วนะครับมาแล้วนะฮะผมถามหนะครับพี่อันนี้รถของส่วนบุคคลเลยหรือเปล่าครับ
อันนี้เป็นรถส่วนบุคคลครับ
คือเอารถเรามาทำเป็นอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
เราก็มาแปะสติกเกอร์
เออส่วนเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นงบที่อาสาครับ ซื้อเองงบตัวเอง
ผม แล้วพี่ได้เงินจากตรงไหนครับ
ได้เงินจากการทำอาชีพส่วนตัวครับ
อ๋อทำอาชีพส่วนตัวแล้วเอาเงินตรงนี้มา
ครับ ช่วยเหลือคนต่อ
ช่วยเหลือคน
ครับ
แล้วเคยรูดทองไหมครับ
ก็มีบ้าง <laughs> ไม่เคยครับไม่มีครับ
เอาดีๆนะ ผมถามก่อนเลยนะครับพี่คือทุกคันนี่ขนคนตายมาหมดหรือยังครับคันครับ
ครับ เป็นบางคันครับ บางคัน
บางคันก็ยังแล้วคันนี้เคยหรือยังครับ
คันนี้น่าจะเคยบ้างแล้วครับเคยบ้างแล้ว
โอ้โหน่ากลัวจังเลยครับเพื่อนๆแล้วคันนี้เคยไหมครับพี่
เคยบ้างแล้ว คันนี้ยังครับคันนี้ก็เขาจะเน้นไปช่วยกับผู้บาดเจ็บกับผู้ป่วยเป็นหลักผู้ป่วยครับ
โอ้ว้าวดีจังเลยคันนี้ยังไม่เคยขนศพเลยนะครับเพื่อนๆแล้วคันนู้นล่ะครับพี่
ครับ คันนี้ก็จะเป็นรถที่เอาไว้ช่วยแบบสนับสนุนก็คืออย่างเช่น มีน้ำท่วมมีไฟไหม้หรือว่ามีสาธารณภัยภัยพิบัติต่างๆก็จะเอารถที่เป็นลักษณะ
แล้วครับ
เอส ยู วี ออกไปครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่ทำอยู่เนี่ยหลายคนทำมานานแล้ว อย่างผมก็ยี่สิบสองปีนี่แล้วทำมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุสิบกว่าๆใช่
ครับ อืม แต่เด็กเลย อย่างนี้เคยเก็บไส้เก็บสมองคนไหมครับ
น่าจะเยอะแล้วครับ
พี่มีเบอร์ติดต่อไหมครับเผื่อวันไหนสมองผมไหลอย่างเงี้ยครับผมจะได้ให้พี่ไปช่วยครับ
มีครับมี
มีด้วยเหรอครับมีเบอร์นะเดี๋ยวผมขอเบอร์พี่ไว้หน่อยนะ
โทรโทรมาได้เลยครับ ได้ครับได้ครับ
โอเคว้าวคนนั้นขับ chopper มาทำไมอะครับ
เขาบอกว่าแจ็คไหมนี่เหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้โหอย่าเบิ้ลสิครับนี่คือ
สวัสดีครับผมสิทธิ์โมทีฟหรือแดดดี้สิทธิ์ครับสวัสดีครับ
โอ้โหจริงเหรอครับเนี่ย
ครับผมแก้ว
เฮ้ยผมจำไม่ได้เลยนะครับเพลงอะไรครับพี่
มาเด้อ อกข้าง เละอกข้างซ้ายนี่ก็ขวา
เหรอวันนี้เซอร์ไพรส์มากๆเลยครับ
ครับ
อกข้างซ้ายไม่เป็นไร
ช้า
แต่อกซ้ายมันสะเทือนมันดอนเทีย
ช้า จากอีก
น เนื้ออะไรต่อครับพี่
โอ้เละ
วันนี้ครับพี่ผมมีถังแก๊สออกซิเจนใช่
เราก็เอาไว้ทอดไข่ได้
เฮ้ยไม่ใช่เนื่องด้วยเดือนนี้นะครับผมเดือนสิงหาเป็นเดือนเกิดของผมผมก็เลยจะเป็นคนดีครับพี่
เฮ้ย ครับ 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 ครับว้าวน่ารักมาก
ผมเลยไปซื้อถังแก๊สออกซิเจน
ว้า วสุดยอด จริงเหรอ จริงเหรอ
จริงครับไปครับงั้นพี่สิทธิ์เดี๋ยวเดินนำไปด้านนู้นเลยครับผมจะมีถังไปให้ครับแล้ววิธีการใช้เดี๋ยวพี่แนะนำผม
ครับผม ขอบคุณครับ ได้เลยครับ
ว่าเขาใช้กันยังไง
แจ๋วเลยครับ
นะครับแล้วก็แนะนำเบื้องต้นว่าการใช้รักษาเขาทำยังไง
ครับ ครับอ่า
นะครับตอนนี้นะครับผมเปิดมาแล้วโอ้ว้า
ว้าวขอเสียงตบมือหน่อย
ว ว้าวโอ้ว้าว
ว้าว
โอ้เฮ้
เฮ้ย
ว้าวเฮ้
เฮ้ย
อ้า วิธีการใช้ล่ะครับพี่
อ่ะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสายออกซิเจนที่ใส่ไว้ในจแมกนะครับ
จมูกครับ
จมูกครับ
ขอบคุณมากครับผมและนี้ก็เป็นหัวเกตนะครับในการที่ใส่เข้าไปเดี๋ยวเรามีวิธีให้อันนี้สามารถใส่น้ำแล้วก็แล้วก็ใส่ผงข้างบนแล้วก็จุดไฟแล้วก็
อ่ะ ใส่น้ำอะไรแล้วครับ แล้วก็เติมใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ แนะนำอะไรไม่ดีเลยครับ
ช่วยชีวิต
แล้วผมอยากจะรู้เลยครับว่าระหว่างออกซิเจนในถังนะครับ
ครับ
กับออกซิเจนที่เราเปิดจมูกหายใจเข้ามาเนี่ยมันต่างกันยังไงกันในถังครับ
ต่างครับเพราะว่าออกซิเจนที่อยู่ในนี้มันเป็นออกซิเจนที่เป็นออกซิเจนเพียวๆมันไม่ได้มีการปนเปื้อนของคาร์บอนไดออกไซด์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีครับหรือว่าพี่แจ็
สองจุดห้า
ฮะ
คลองอันนี้เลยไหมจะได้รู้ไปเลยว่าเวลาเรารับออกซิเจนเข้าไปแล้วมันรู้สึกยังไง
ครับได้ครับใช้ได้ โอเคครับเดี๋ยวผมลองเลยครับ
ก่อนที่เราจะให้ใช้ต้องตรวจก่อนว่าออกซิเจนมีไหมหรือน้อยเท่าไหร่
อ๋อแล้วพอเราใช้แล้วเราจะรู้ใช่ไหมครับว้าวมันแม่นขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
ถูกต้องถ้าคน ถูกต้องครับ
ต้องเป็นยี่ห้อที่
ยังอะไร
หนีบมือ
โอ้ยเฮ้ย
เอาเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ
เรามาดูที่ชีพจรแจ็คนะครับค่าหัวใจครับ
ร้อยสิบห้า
แน่นอนครับออกซิเจนในเลือดครับ
เก้าสิบแปด
โอเคครับปกติแต่เราจะทำให้มีความ fresh ยิ่งขึ้นนะแล้วเดี๋ยวเราลองให้ดูเลยกันว่าเวลาหายใจเข้าไปปุ๊บมันจะมีเรื่องของอากาศบริสุทธิ์เข้ามานะครับอ่ะโอเคอ่ะเปิดได้เปิดได้
โอเคครับ อันนี้เปิดหรือยังครับ
อ่ะกำลังจะเสียบเข้าก่อนครับ
ยังครับต้องเสียบตรงนี้ให้เรียบร้อย
เสียบเข้าไปในจมูกครับผม
ดีครับดีครับไม่ต้องห่วงครับ
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
พร้อมยังครับ
วิธีการคือค่อยๆครับเข้าปอด ค่อยๆครับอันเนี้ย
ไม่เห็นมีกลิ่นเลยเลยครับ
ไม่มีครับเป็นออกซิเจนบริสุทธิ์ครับอันเนี้ยเราปกติมันก็เลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นต้องวิ่งก่อน
เรา เราเราแข็งแรงเราหายใจได้ไปวิ่งก่อน
จะลองไปวิ่งดูนะครับ
ได้ครับ
พร้อมหรือยังครับผมจะไปวิ่งแล้วนะครับเพื่อเทสร่างกายนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับพวกพี่ไล่กระทืบผมหน่อยแล้วผมก็จะวิ่งนะครับ
อ่ะพร้อม ครับ ไปกันเลย ไหวไหม ไหวไหมทหารไหวไหวไหม เหนื่อยจริงเว้ยเหนื่อยจริงเว้ย เอา
เต้นรัวเลยครับ
รัวครับรัว
เพราะร่างกายต้องการออกซิเจน
ตายตายตาย ร้อยห้าสิบกว่าตอนนี้ลดลงนะครับ นะใครที่มีอาการเบื้องต้นนะครับหายใจไม่ออกครับนอนตะแคงนะครับอย่านอนหงายหรือนอนคว่ำนะครับ
ตะแคงอย่างนี้เหรอครับ
ฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้าย
โอเคอ่ะ
โอเคครับ
ดีขึ้นไหมครับอ่ะขอดูนะครับอ่ะลดลงเหลือหนึ่งร้อยสิบสองนะครับหัวใจอ่ะขออนุญาตบอกนะครับภายในแค่กี่นาทีนะครับประมาณสามนาทีก็อันนี้คือสิ่งที่กู้ภัยได้ทำให้แล้วก็เป็นประโยชน์ของถังออกซิเจนที่เราเห็นได้ชัดเลยถ้าไม่ไหวจริงๆคือเราปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วเราก็จะเรียกรถโรงพยาบาลนะครับเพื่อนำไปส่งในสถานที่ที่เหมาะสมนี่
รู้สึกสดชื่นครับ ครับ ว้าวดีจังเลยอะครับ
ฉะนั้นถังที่พี่แจ็คบริจาควันนี้ขอบอกว่ามันโคตรมีประโยชน์เลย
ก่อนจะจบคลิปนี้ผมขอฝากอะไรไว้นิดนึงนะครับผมว่าชีวิตเราเกิดมาแม่งตายทุกคนอยู่ที่เราจะเลือกเว้ยว่าเราจะใช้ชีวิตที่เหลือให้มันสุดยังไงทำให้สนุกทำให้แม่งมีความสุขมอบไปเถอะสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราจะสามารถทำได้อะทำให้สังคมแม่งดีขึ้นแค่นั้นแหละพูดไปหากูแอคอีกแล้วถ้ามึงว่ากูแอคอะมึงลองมาแอคแบบกูมั้งดิ